สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลื่นพาหนุ่มน้อยนะครับ มื้อนี้พาหนุ่มน้อยมีคลื่นมารีวิวก่อนส่งนะครับ ว่า แต่ละชุดใช้งานอย่างไรนะครับ มาเบิ่งสองชุดนี้นะครับสองสองชุดนี้เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับบ่วง สี่จุดห้า นิ้ว หลักยาว หก นิ้วครึ่งนะครับผมยาว หก นิ้วครึ่งจากหัวหลักมาหาปลายหลัก จำนวน สามสิบเอ็ด หลักนะครับผมชุดละ สามสิบเอ็ด หลักสองชุด เป็นเอ็นเก้าสิบปอนด์ต่อไปพี่อีนะครับห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับ ใส่เล่นนกกวักนกอีลุ้มไก่ป่านกกระปูดมื้อนี้ครับผมในชุดเดียวนะครับผม สามารถล้อมตัวผู้ตัวเมียนะครับผมดักทางได้สำหรับไก่เนาะครับผมวันนี้ เป็นงานลักสเตนเลสนะครับผม ลักสเตนเลส สองจุดสี่ มิลนะครับบ่งอง่ายนะครับผมแข็งแรงนะครับ วันนี้มาเบิ่งคลื่นนกอีลุ้มนะครับ คลื่นนกอีลุ้มแต่ว่าไปเล่นไก่ได้ปกตินะครับผม คลื่นนกอีลุ้มก็สิมี อ่าแตกต่างจากหมู่เนี่ยก็คือหลักมันยาวนะครับผม หน้าฝนดินมันอ่อนหลักก็ต้องยาวตาม ขนาดบ่วงห้านิ้วนะครับบ่วงห้านิ้ว เอ็นเก้าสิบปอนด์ต่อไปพี่อีนะครับผม ห่วงระบบล็อกขาอัตโนมัตินะครับ หลักยาวเจ็ดนิ้วนะครับ แบบผีเสื้อนะครับผมอันนี้ สามารถเอาไปต่อไก่ได้ปกตินะครับแต่ว่าไปดักทางไกลก็บ่แนะนำนะครับอันนี้ นะครับ สำหรับ อ่าต่อนกอีลุ้มหนานกอีลุ้มนะครับผม วันนี้มาเบิ่ง คลื่นตีนะครับ คลื่นตี เป็นอ่า บ่วงเจ็ดนิ้วนะครับขนาดบ่วง เจ็ดนิ้วเอ็นร้อยห้าสิบปอนด์ต่อไปพี่อีนะครับ ห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับห่วงทองแดงลักสแตนเลสนะครับลักกระสิงยาวได้ครับบัดนี้ ยาวสิบเอ็ดนิ้ว ลักยาวสิบเอ็ดนิ้ว อ่าความใหญ่ของลัก สามมิลนะครับนั่นนี่สามมิล ชุดหนึ่งสิบห้าลักสามสิบพวง อันนี้ เพิ่นสั่งเข้ามานะครับ ในนี้ใส่เล่นนกเล่นไก่ได้อยู่สามชุดนะครับเล่นได้ ส่วนอันนี้เล่นนกบ่ได้นะครับคลื่นตีเล่นบ่ได้ ถ้าผู้ใดมีอยู่แล้วนะครับผมสั่งไปอยู่แล้วเอาไปต่อนกอีลุ้มไก่ป่าได้ปกตินะครับอันนี้ หน้านกก็ไปต่อนกนะครับผม อันนี้เพิ่นเจาะจงมาสิไปเล่นนกอีลุ้มนะครับ เบิดหน้านกอีลุ้มก็เล่นไก่คือเก่า คุ้มๆนะครับชุดหนึ่ง งานนี้นี่เป็นงานลักสแตนเลสหมดนะครับทุกชุดนะครับผมในนี้ อันนี้ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรกันไว้หน้าจอนะครับผมหรือว่าโทรมาปรึกษาก่อนนะครับผม อันนี้สำหรับ มื้อนี้นะครับเพิ่นสั่งเข้ามาส่งทั้งหมดสี่ชุดนะครับผม อ่าจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สนใจก็ติดต่อกันมาเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนะครับผมสวัสดีครับ